สบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีมซาลาสุแฝด
สอง
โมเมนเนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องอ่อนสองศูนย์พี่น้อง
มื้อนี้กะสิพาพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอันมาแบบว่ากินข้าวสามัคคีเนาะเนื่องจากว่าลุงเนาะลุงคำไผ่ก็คือเป็นอ้ายของแม่เนาะแม่เลี้ยงนี่แหละเพิ่นฝากเงินมาให้ลูกหลานซื้อสู่กันกินเนาะ <laughs> เพิ่นอยู่อเมริกาพุ่นแหละพี่น้องกะขอบมุกขอบใจหลายเด้อลุงเด้อที่ให้ลูกให้หลานกินเนาะแบ่งกันกินนะอันนี้ก็สิแบ่งไปให้ลุงไล่เนี่ยเนาะเดี๋ยวอ่อนเท่านั้นสาเท่านั้น
เลย
อันนี้ก็อันซื้อมามีกุ้งเนาะมีกุ้งมีหมึกอันนี้ของ อันนี้มีหอยแคเออมีหมึกมีหอยแครงแน่อันนี้ให้ลุงไล่กับกุ้งเนาะ อันนี้โอนไปให้ลุงไล่อันนี้ก็สิ
อันนี้ก็สู้พี่น้องกินอยู่นี่เนาะสองสามเพื่อน
เออ ก็สิแบ่งกันกินเนาะพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดซื้อมา
นี่ กรอกกุ้ง กับปลาหมึก
กุ้งหอยปูปลา
ร้านได้ก็ดี
ฮะงบนะแบบว่าอาหารทะเลกับแพงแน่เนาะพี่น้องรวมหมดเลย
อ่า เกือบสองพันเนาะ
กุ้งกะกุ้งจักโลวะ สามสามโลครึ่งกุ้งสามโลครึ่งเลยกะมึกมึกกะสองโล กัวหอยแน่นะพี่น้องแล้วกะข้างมึกแน่เนาะก็รวมแล้วก็สองพันหมดแล้วสองพันบาทเนาะพี่น้องมันก็แพงเนาะของอาหารทะเลนะ กะขอมุกขอบใจไรเดอร์ลุงกับป้า มีหน่อยคั่วปลาหมึกให้สาวๆเพิ่นอันนั้นเนาะ
สองโตสามโตโลหนึ่ง
อยู่พี่นะพี่น้องปลาหมึกอันที่น่ะสาวจับนะโลหาสิบพันเนาะเกือบร้อยร้อยแปด ร้อยแปดสิบห้าบาทเด้อ โลหนึ่งนะ ตัวมันใหญ่ก็สองโต
โลหนึ่งจิอยู่ประมาณได้อยู่สามโตเนาะ
อืม
โลหนึ่งอะโลหนึ่งสามโต
อ่าสาวจืนสองหนึ่งกับน้องอ่อนสองศูนย์เนาะ สาวจืนเพิ่นก็เพิ่นไปประเทศฝรั่งใหม่ไหม
เปลี่ยนชื่อดิ
ประเทศฝรั่งเปลี่ยนชื่อนะบ่จืดวันนี้ผมเพิ่นน่ะ
เจือ
จากจืนมาเป็นจืน
จื้อจื้อน่ะเนี่ยผมเพิ่นพี่น้อง ไอ้น้องอ่อนนั่นน่ะ
เอาสีเอาแต่สีเขียวขางเดียว
งามนะพี่น้อง
แต่ว่าเขาก็
อันนี้น้องเพี้ยนน่ะน้องเพียงน้องอุ้งอิงอิงอิงเนาะสอ่ะสบายดีก็ล่ะ
เอ็งเอ็งชุจ้าก่อนชุจ้าก่อนลูก
รุ่นนี้ว่าซนเนาะพี่น้องถ่าย
พี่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 ชุจ้าชุจ้าก่อน
พี่ทุจ้าเอื่อยพี่ทุจ้า
ขี่มันกินอยู่บ่ขี่
ชุจ้าก่อน
อืมน่ะ
ไปไปไปขอไป
บ่แล้วเอาออกว่าขี่มันไม่หน่อยกำลังป่วยเนาะ
ไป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  บ๊ายบายก็บ๊ายบาย
ยิ้มเป็นมือกล่องหายเด้อบ๊ายบายอ่ะอันนี้
อ่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสบายด
จุ๊จุ๊สบายดีอ้าอ่า
ี สบายดี ไป
อันนั้นเอาไปให้ลุงไล่เนาะ เนาะกำลังแกะอันห้าซีเมนูกุ้งแช่น้ำปลาน้อยๆนึงเนาะแต่ก็อันย่างปลาหมึก ย่างปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ย่างกุ้งเนาะ
ตอนนี้แม่ยายดีมกับแม่ยายน้อยกำลังปลอกกุ้ง
ใส่น้ำปลากันหน่อยนึงมันขาดบ่ได้กิน
ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง
ใช่เฮ็ดแซ่น้ำปลาน้ำพี่น้องกับยังย่างบ่ปลาหมึกนะ
เพราะมันแขว
อืม อย่าง
อยากกินแต่เวียงแต่เว้นมื้อนี้มืดฟ้ามืดฝนกำลังมา
อย่าถ่วงอย่านั้นบ่มา
เจ้าหิตกอยู่บ่
เพื่อสิได้ไปจับอึง
ในใช่อย่าอย่าถ่วงมันจะโดนมันกายถ่วง
มันกายตลอดแหละ
โอ้ยสีผมสองสี <laughs> อาเคยเห็น
จะจืดสองหนึ่ง
สองเจือนสองสองสองหนึ่งเปลี่ยนไป
เนี่ยเห็นมันจืดอันแก้นั่นแก้ปลาหมึก
แกงยัง หัวก็เป็นสีเหนียวเนาะ
ปาดปลาหมึกปาดเป็นตัวหน้า
พี่น้อง
บ่ได้ก็นี่ได้ตัวนี้
ปาดเพื่อนให้จืดมันแก้กูก็ได้
เอาเจือนไปแกะ
แก้กูก็ได้
แกะเอาตัวตัวนี้นี่แข็งๆนี่เด้อ
ไปยายพวงซ้ายลาไปใช่ไหม เป็นไปห้าดินบ่ ไปพวงซ้ายลาเด้อมามาล้างเมือดได้สิบอกให้ มาล้างหน่ะเมือดเด้อ ถ้าเปลี่ยนสองหนึ่ง เธอทำไมเปลี่ยนไป
ปลาหมึกมากกับแบ่งกันอันนี้ให้เว้ยลุงลุงไล่อันนี้นะกุ้งอันนี้นะ โลป้ายตัวนี้นะพี่น้อง
เอ๊ะ เอ๊ะใช่
แบ่งให้เฮือนยาลายเนาะพี่น้อง
หอยแข้งไปใหายอ้ายเพิ่นอ้ายคือกัน ใช้น้ำจิ้มนะอยูสไลด์
เด่นนะฮะเนี่ย
แถมน้ำจิ้มพร้อม
มันกินหา
อ้าว
เออตัวอันลิ้นอีก
พูด
อ้าวใหายตาโอ้ไป
ฮะ
ใหายลุงไล่ละยาวอันนี้ไปใหายลุงไล่แล้วลูกเด้อกับพอเด้อแล้วมื้อแรกจะกิน
ยา ยา
แม่เพียอยากกินยา
เดี๋ยวไปนั่งกินยา
จะขายบ่
ไปปีดปีดแม่สิมักนี่ก่อนเด้อ
แห้ง แห้งง่ายแห้งว่าบ่ฮู้เรื่อง
เดี๋ยว
เอาเจ็ดกรอบไปสักบริ
อยากเฮ็ดอยู่บ่
ปิดปิดตู้ปิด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 
ใส่น้ำปลา
แซ่อาหารกะแซ่หาสุดๆเลย
ปิดปิด
ผู้ขี้ขานเกวน
กินน้ำโอ้กินน้ำ
ให้เหลือหน่อยนึงเนาะ
ไม่อยากกินเก๊
นะ
มือหน่อยเพื่อสีมักเนาะพี่น้อง มักปลาหมึกกับกุ้งเนาะกุ้งเฮาสิแบ่งอย่างนํพี่น้อง อีกส่วนหนึ่งก็สิเฮ็ด กุ้งแช่น้ำปลา
มันสีขาวเหนือขาวนั่งมัน
รสดี นี่
แต่น้ำมันหอยเนาะ แม่นน้ำมันหอยเอาตัวนี้อยู่ป่าวะ
แม่น น้ำมันหอยนำพี่น้อง เหมือนเหมือนคืมคือพ้นสิโตกค่ะสิโตกอยู่บ่เนาะ ตัวมาหลายมื้อแล้ว วงออนขี่รถมานี่ก็ตกเลยพี่น้องตกแมบๆน้อยหนึ่งหันมิดใหญ่ๆ มาทางแถวเขตบันซอก มาบันหัวบันเศร้า บ่มีพ้นจักนิด
โอเคคนมันยังเค็มอยู่แล้วเนาะ
เกลือ นิดนึง
อุ้ย
กินเบิดกลุ่มเนาะพี่น้องเนี่ย แมงวันกับสีอะไรๆเนี่ยเนาะ
เอากระโตะใส่ได้บ่
นี่เด้
เดี๋ยวไปย่างกินอยู่นอกกันพี่น้องหลายๆคน
ย่างน้ำกินน้ำบรรยากาศซิวๆพอดีขึ้นพลมากเรียบร้อยแล้ว
ปินมาหัวจะจิ๋วที่เก่า
<laughs> สีฮีทกับสีเขียว
จ้ากระโตมาอ้ายไปในลูก
พี่น้องแม่น้อยเพิ่นกำลังย่างย่างถาเนาะ สวัสดีเพิ่นกำลังโหลดคลิปเพิ่นลงอยู่พี่ เป็นเรื่องอะ โอ้ยมือนู่นๆเพิ่นอยากลินนะพี่น้องเพิ่นอยากอาบน้ำดินอ่าง มื้ออื่นยังลินอาบเบิดมือมื้อนี้นะ ดูพี่น้อง โอ้ยนี่นะ มื้ออื่นจะลินมื้ออื่นเลยสิพาลินเนาะ นี่พี่น้องออนเฮ็ดเฮ็ดอันฮับนาทีเป็นคนเฝ้านะจ๊ะ ทำไมเลยถึงไม่กอกเข้า ทำไมเลยถึงไม่กอกพี่น้อง โอ้โหเลย บ่เกี่ยวน้ำไฟแห้ง โอ้ยยังเหิงกินเถื่อ รับหน้าที่เฝ้าวันนี้ อุ๊บอา มันในมือสืบทาน มือในมือขับรถอะพี่ดอกครึ่งขาแขนขาวขามือดำ <laughs> รับหน้าที่เผาด้วยจ้ามื้อนี้ นี่แม่น้อยเพิ่นอยู่เพิ่นไปขอผักกะหล่ำ บรรยากาศครึมๆพ้น ดอกคูณโอ้ยเห็นดอกคูณแล้วจนลืมว่ามีปีใหม่สงกรานต์ บ่ได้เล่นสองปีแล้วเนาะสงกรานต์จักปีนี้สิได้เล่นอยู่บ่เนาะ ตากล่องก็มีหนึ่งสองสามนะพี่น้องซับจืดด้วยตากล่องมัน โอ้ เนี่ยมัน แต่ว่ากันสีผมตากล่องตั้งแต่เลยรู้ไว้เลย
อย่างเท่ครับ
อ่อนสิเพชรเจ็ดสีบ่พี่น้อง ถ้าจืดถ้าจืดนะสองสีอ่อนเทเจ็ดสี
ดำกับแหล่พี่น้อง
กำลังย่าง นี่พี่น้อง สุกแล้ว
ห้อยๆพี่น้อง
ขอบใจลูกขอบใจป้าด้วยผามาให้กิน
เซเว่นเซเว่นเฮ็ดยังอยู่
เจ้าอยู่ใส่ กินข้าวแล้วไปเอา
มีนั่นแหละบ่
ต่อ อีหยังบัดนี้
ฮะ
ต่อต่อ
ไอ้ก้นมา
<laughs> ก่อนยังกัน พี่น้องเผากับอันเซาจืด
ไล่
นั่งกินเหล้าขาว in the row อ่ะต่อตัวนี้แหละ โอ้ยมาจามกี้
เดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้มีหมด
<laughs> กำลังอันดังใน TikTok เลยพี่น้อง
เพลงฮิตพี่น้องเพลงฮิต
โก้น้อยร้อยลีลายังนี่แหละ ก็กติอ่อนก็ติดตามเพิ่นอยู่ เผาก็จะจืดสองคน
มีอีกสองคนก็ต้องกินสองคนเนาะพี่น้อง
โอ้บ่เหลือได้เฮาจิบเทละหน่อยซีมเทละนิดเทละหน่อยพี่น้อง พี่น้องซ้ำจืดรักกินกุ้ง
โอ๊ยบ่ไหวพี่น้องไอ้หอยเยอะพี่
ซีม บ่เกี่ยวแล้วเราเป็นคนอย่าง ซีม
<laughs> นี่คือการขี้ซีบ
<laughs> กับกุ้งที่เขียวมัน
อืม
มันกุ้งที่เขียว
กุ้งไหมพี่น้อง
เจ้าจืดผมสองสี ดีแต่เพิ่นบ่
แต่บอสองใจ
ดีแต่บ่เจ็ดสีนะ
สองสีแต่บอสองใจเนาะพี่น้อง
เอากินแต่แม่โตมันนะกินแต่หัว
โอ้ อืม
เอาปลาหมึกเฮาคือเฮิงใช้น้ำซุปเนาะ
อีกเนาะพี่น้อง
เฮาควันออกห่วยๆ
ตัวแรก
ได้ย่างไว้แล้วเนาะเจิด
เสียเลย
<laughs>
ประธานไปในประธาน
พี่มาบอกเราละ
เลขอันเด้เจิด
ปล่อยสักคันทุกมือนี่
ปีในหน้าบ่แม่บอกกันแต่มื้อหน้า
อันเด้พวกเลข
ปล่อยสักคันทุกมือ
ๆพี่น้อง
พี่หนูจะบอกพี่
เลขเลขเลขอยู่เลย
เลขได้อีกคันนะ
มึงของโจทย์ว่า
บอกว่า
เลขเพียซื้อเลขเพียบอก เอฟ ซี เนี่ยคารา เอฟ ซี ถือถือถือแม่กิน
บ่งวดที่แล้วดิมมาโคกหนึ่งแปด เอฟ ซี ว่าอุ้ยเจี๊ยบนะ
ปานถ้าไปเอากุ้งในตู้เย็นออกมาล่ะ
เจ็บหนัก
เอฟ ซี ว่าเจี๊ยบนะ บ่ว่าแล้วสิบ่ว่าเรื่องเลขแล้ว
เด้อ่อนแล้วแหละมานี่
เอานะแม่เตรียมนะแม่
เรียบร้อยแล้วเตรียมแล้ว
อ่าเปลี่ยนไปเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมตัวเตรียมใจนะแม่
เอามายังนะ
ยันนะเขามากินน้ำกันเด้อ
ยังนะ
มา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 
น้ำเด้พี่น้อง
ให้พี่น้องว่าก่อน
นี่กินอ้อมกัน กินน้ำกัน
นี่พี่น้อง กุ้งแซ่แจว
ป้า กุ้งเสียน้ำปลา
กุ้งแซ่น้ำ
เจเซกุ
กุ้งแซ่น้ำปลาพี่น้อง
กุ้งเสียผักกะหล่ำ
ผักกะหล่ำ
ละครับเอา
แล้วก็สิมีปลาหมึกกับ
มันเพี้ยนี่นะ
ย่างกุ้งเนาะ
อ่ะ
กุ้งย่าง
หอยแข็งหอยแข็งน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง
อ่ะหอยแข็งน้อยหนึงหอยแข็งเนี่ย
หอยแครงหน่อยหนึ่ง ปูสาดนางกินพื้นเลยพี่น้อง
อ้าวปันทองคือมันนางปันมูเนี่ย
เออ
เออแน่กว่า
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
โอ้ยเห็นหัวสับจิ๋วยังไรตกใจเลย
เฮ้ยเจ้ามาจากประเทศใดน้อง
น้ำเจอเรื่องหัวน่ะ ตัวจับมันยาก มีใครจะกินข้าวห้ามจะกินข้าวอยู่บ่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อป้าดอาหารเฮามาเนี่ย
เอาข่าวเนี่ย
เลย
อ้าว
ต่างก็มาต่าง
เอาข่าวนี่ เอาใส่ติ๊บนี่
โดนๆกินเทือได้พี่น้องเด้ออันนี้นะเพราะว่า
มีอยู่ไหน
<laughs> เพราะว่า
มาหลุด
เนื่องจากมีโอกาสอย่างได้กินเนาะ
บวงมาเด้อห้ามเด้อบวงมาน้ำนี่บวงนี่กุ้งแช่น้ำตาอยู่พี่
กุ้งเสียน้ำตา จากน้ำปลาน้ำปลา
แช่น้ำตา
มีเรื่องนะเพิ่นอันนั้น
เรียกขมองเพื่อนกิน
เราบ่ถือกับอาหารทะเล
แห้งค่ะ ยำจะกันยาก
จังมีแต่คนมาประเทศใดอันนั้นนะผมสีอัน
บ้านว่า
นี่ตะกาบุ้ยเข้ามา
เบื่ออะไรกินข้าวกันพ่วงพอกิน
เอาในตะกามาดู
กินหน่วยเดียวคนยังแก้บ่ได้คนยังถิ่มคืนว่าหั่นน่ะแก้อย่างยาก ตาย
อันนี้ก็ อันนี้ก็ยะนาเนาะน้องน้องพ่อย่า
อยู่ได้นะ
อันเด้ยะนา
เอามาเอามา
โอ้ อยากคนแห้งเนาะพี่น้องเนาะ อยากคนแห้งเนาะพี่น้องเนาะ
คนยากที่เดี๋ยวมันจะลอยเนาะ แบ่งให้สู้กันเนี่ยเมื่อพ่อว่าคนนี้จ่ายเมียเมื่อ หัวอะไรแบบนี้
อ๋อแพงผัวอีกเนาะ
กินหนังเลยเขาสิมาจอเมียเนี่ย จะได้เมียไปตัวที่ปฏิหายได้ค่ะ
โยกับบอยเนาะมาเองกับเมื่อเองมันยังสุกวะ
ไม่เศร้าไม่เศร้าคือบ่ได้บอกอย่างนี้
บอกมา
เออพอยังมือแรงว่าเนี้ย
เออ
ยังมือแรงมันจะขาดข้อมูลทำไมเนาะ
เอาเอาเข้าเข้ากันนำมุกไปท่านเด้
บ้านร้านเคยเขาว่าหยอกพญา ได้ยินข่าวว่าจับตีกันก็ไม่ยากบอกเราอะ
น้ำหอมในตัว
บ่เลยเรากูปล่อยมันเนี่ยเกาลักให้กูซื้อ
บ่ไปแล้วว่ะ
บ่บ่
เออแม่แม่นพิษกันแล้วว่าถ้าจากมาบ่กันมาหลินซื้อแล้วว่ะ
น้ำขาวแม่หลวงพ่อ ไปนั่งข้างหลังกับว่าป้า ขอบคุณมา น้ำสวนกับแม่พี่วะ แต่หาหลวงพ่อแล้วก็ขาวเกาะมา แล้วขาว
ได้แล้วขาวแล้ว
ลุงโป่อยากไก่เมียวะจ้ะ
เห็นมันยังนาแล้วบอกจริง เอาดู
นี่เนาะ
เอาดู
โอ้อันลุงโพ่มันก็ขึ้นใหญ่หมองนะเดี๋ยวเนาะที่คำคำใหญ่หมอง
ใหญ่ใหญ่นางไก่เมียเพิ่น
เออ
น้ำเจียวเพิ่นมา
แม่แม่แม่
แม่เลี้ยง
ใช้ลูกเลยลูก
ของทะเล
มาก็อาบน้ำเดียว
ไม่ป้าคุณลูกเลยเหรอ
โอ้ยเพิ่นกินมันเดินมาหาเนี่ย
เพิ่นน่ะบ่ค่อยถือกับของทะเลเพิ่นน่ะ
ตอนนี้ก็ไปอยู่
ขั้นแกงหน่อไม้นะเออลวกเพิ่นว่าขั้นของทะเลบ่ปานใดอยากเขาเขาล้ำหมู่ ปันทองก็กินอิ่มแต่กองไผ่
อืม ตกของใคร ใส่กันนายแถวพี่น้อง
จักหน่อยก็ยามมื้อแลงก็กินข้าวอีกจักประมาณสามเทื่อแล้วก็สินอน
อืม
อืม
ละวอ
ขอกินกุ้งกันแล้ว
เป็นหนักก่อนมา
ปัน เอาพริกให้บ้าลูก
อืมอ่างพริก
อืม เสียแบบคำหนึ่ง
เผ็ดๆยังอ่างพริกเนี่ย
เอาละ
อืมมันบ่ถึงไก่ ครับ มันสุดทดลองคือ
สียิ้มน่ะ
เดี๋ยวกิน
กุ้งมันไม่อยากเป็นได้แล้วกุ้ง กุ้งมันไม่ซีมไปเรียนแล้วก็
มีคันอัน ความดันขึ้นไปปะกระเพาะขึ้น
เออ
โอ้ย
อืมโอ้ยมันตกหัก
นึกว่าแล้วนึกว่ายายสวนที่ไปอิ่มไว้แล้วแบบเมื่อพักหอม
บ่มาทุกคนแล้วก็จะมากินข้าว
นั่นน่ะ เออแล้วแกงไม่ไหวอ่ะ
อ่าอีกก่อนมาแล้วเหรอ
อันนั้นยังไม่ร้ายนะ
อืม
เขาบอกไปเก็บมา จับไปดึงหัวนะหลวนจับเอาแม่เมื่อเอา
เด้ ไปมากินข้าวเพื่อ กินมาแล้ว
กินไหม
เอาอะไรบ่ได้ห่อ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็ฝากขอบใจลุงเด้อลุงอยู่ต่างประเทศเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะพี่น้องฝากมาให้ซื้อกิน ซื้อสู่ คนในครอบครัวกินเนาะพี่น้อง ลุงก็เป็นอ้ายของแม่อ่อนนี่แหละพี่น้อง ก็ขอบใจลุงเพิ่น คลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็ อ่อนไปก่อนนะบ๊ายบาย